หมิว เด็กสาวที่แสนจะธรรมดา หน้าตาธรรมดา การเรียนก็ธรรมดา ความสามารถก็ไม่ได้มีอะไรดีเด่นกว่าชาวบ้านเขา หมิวผู้แสนจะราบเรียบธรรมดาคนนี้ใช้ชีวิตไปวันต่อวันอย่างเบื่อหน่ายและไร้จุดหมาย หมิวมีเพื่อนน้อยและเธอก็ไม่กล้าที่จะเข้าสังคม เพราะว่าไม่มีอะไรสู้คนอื่นเขาได้ ยิ่งช่วงปิดเทอมแบบนี้เธอยิ่งเหงาเซ็งเข้าไปใหญ่หมิวเปิดคอมหาอะไรดูแก้เซ็งไปเรื่อย
เฟซก็ไม่มีอะไรจะโพสต์ เกมก็ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะเฮ้อ
หมิวเล่นอะไรไปเรื่อยจนกระทั่งเจอโฆษณาเด้งขึ้นมาหน้าจอ ออกจากโลกแห่งความจริงกันเถอะ
ออกจากโลกแห่งความจริงงั้นเหรอ ถ้าออกได้ฉันก็จะไป
หมิวรีบกดลิงก์และดูรายละเอียดทันที ในลิงก์นั้นบอกว่าจะส่งอุปกรณ์มาให้ฟรี ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่น หลังจากนั้น2 วันก็มีกล่องใหญ่ส่งมาให้เธอที่บ้าน หมิวรีบแกะออกดูลักษณะเหมือนเครื่อง VR แบบแพงๆที่เธอเคยเห็นพวกยูทูบเบอร์ใช้เลย ในกล่องมีข้อความเขียนว่าใช้ฟรีจนกว่าจะเลิกเล่น
เฮ้ย โคตรเจ๋งอะนี่ใช้ฟรีจริงๆเหรอเนี่ย เอ๊ะหวังว่าคงจะไม่มาคิดตังค์ย้อนหลังหรอกนะ
หมิวรีบใส่เจ้าอุปกรณ์นั้นแล้วเริ่มเกมทันที เมื่อเธอเข้าไปในเกม หมิวถึงกับตะลึง เธออยู่ในหน้าปรับแต่งตัวละคร ซึ่งใบหน้าเดิมก็คือหน้าจริงๆของเธอนั่นเอง
เฮ้ นี่เราสามารถปรับแต่งหน้าเราเองได้งั้นเหรอ ไหนลองหน่อยสิ
หมิวใช้เวลาปรับแต่งหน้าตัวเธออยู่นาน
โอ้โห นี่หน้าฉันเหรอเนี่ย สวยขึ้นเยอะเลยอะแหม แต่จริงๆแล้วก็อยากแต่งเพิ่มอีกหน่อยแล้วนะ แต่เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ลองเข้าไปเล่นเกมดูก่อน
เมื่อหมิวกดโอเค ก็มีหน้าต่างแจ้งขึ้นมาว่าเธอจะต้องจ่าย 456 พอยต์จากชีวิตจริง
คืออะไรนะพอยจากชีวิตจริงงั้นเหรอ บัญชีธนาคารเราก็ไม่ได้ใส่ไว้นี่นะ แล้วจะมาหักเงินเราจากทางไหนล่ะ กดกดไปก่อนแล้วกัน
หมิวกด yes ตอบรับ และก็เข้าสู่หน้าต่อไปของเกมทันที ภาพในเกมนั้นทุกอย่างเหมือนจริงมากๆ ทั้งฉากและตัวละคร หมิวยืนอยู่ตรงพื้นที่สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ในเกม ซึ่งเกมจะค่อยๆทยอยมอบ quest ต่างๆ เพื่อสอนการเล่นให้กับผู้เล่นหน้าใหม่อย่างเธอ
โห เกมเนี้ยเหมือนจริงสุดๆเลย พอฉันใส่เครื่องนี้เล่นแล้วเหมือนออกมาอีกโลกหนึ่งจริงๆด้วยอะเนี่ยก็ตรงกับที่เขาโฆษณาเลยว่าให้ออกจากโลกแห่งความเป็นจริงนะ แล้วนั่นคนอื่นๆชุดสวยๆหล่อๆเท่ๆกันทั้งนั้นเลย สงสัยคงจะเก็บเวลกันมานานอยู่แล้วนะ เอาล่ะ ฉันก็เริ่มบ้างแล้วนะ อันดับแรกก็ตีมอนก่อนเลย เดินเจอตัวไหนก็ตีให้หัวแตก เย้ อย่าหนีนะเจ้า monster ขอฉันตีหน่อยจะ up เวล
<laughs> ผู้เล่นหน้าใหม่สินะ ลักษณะก็บอกเลยว่าไม่น่ารอดหรอก
เย้ยทำไมมันกลายร่างได้ล่ะ
หลบไป เธอน่ะยังสู้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย
และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่มิวได้เจอกับเขา ผู้ที่มีเลเวลระดับสูงสุดในเกม เขาคนนั้นมีชื่อว่าวิน
เธอน่ะมาใหม่แล้วสิ เจ้า monster ตัวนี้น่ะดูเผินๆเหมือนจะกระจอกนะ แต่จริงๆเป็น monster ระดับกลางเลยนะ ผู้เล่นหน้าใหม่แบบเธอน่ะเห็นพลาดมาหลายรายแล้ว
มิวมัวแต่อึ้งกับความหล่อเท่ของวิน ตะลึงจนไม่ได้พูดอะไรออกไป
เอาล่ะ โทษทีนะเจ้า monster
โอ้ เก่งจังเลย
หลังจากนั้นมิวก็กลายเป็นสมาชิกใหม่ของแก๊งนี้ คอยติดตามเดินไปไหนมาไหนด้วยตลอด
อยู่ด้วยนะคะนะ
อย่าเกะกะฉันก็แล้วกัน มิวถามคนสวยว่าทำยังไงถึงมีชุดเท่ๆและปรับหน้าตาให้สวยได้ขนาดนี้ได้ เอ้า ตอนแรกน่ะเธอก็เติม point ไปไม่ใช่เหรอ วิธีง่ายๆ ก็เติมเข้าไปอีกสิ ถ้ามัวแต่เก็บเวลตามปกติน่ะ ยังไงเธอก็ตามพวกฉันไม่ทันหรอกนะ
อ๋อ เหรอคะ และแล้วคุณวินก็เติมเหมือนกันเหรอคะ
ฮะ หมอเนี่ยเหรอ น่าจะเป็นคนที่เติม point ชีวิตจริงมากที่สุดในเกมเลยละมั้ง หลังจากร่ำลาเพื่อนใหม่ในเกมเสร็จ หมิวก็ออกจากเกมมาเข้านอน
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันนะ จริงๆก็ไม่อยากเลิกเลย แต่ของีบแป๊บหนึ่งก่อนโหยเพิ่งเห็นเวลานี่ตี 5แล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วตายแล้วยังไม่ได้นอนเลย
แล้วหมิวก็เข้านอน วันนั้นเธอนอนด้วยจิตใจที่เปี่ยมสุขแบบสุดๆ เธอพบโลกใบใหม่ของเธอแล้ว พอกันทีโลกแห่งความจริงอันโหดร้าย แต่แล้ววันรุ่งขึ้น หมิวก็พบกับเรื่องสุดช็อก เธอพบว่าตอนนี้หน้าตาของเธอมันเลวร้ายลงกว่าเดิมเยอะเลย
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย หรือว่าจะเกี่ยวกับเกมนั่นหรือเปล่านะ
มิวรีบเข้าไปในเกม เธอรีบเดินหาเพื่อนๆของเธอทันที เอ้า เธอเนี่ยตลกจริงๆอ่ะ ไม่ได้อ่านคู่มือไง เกมนี้นะเขาใช้ชีวิตจริงมาแลกเป็น point ในเกมยะ
หา แล้วอย่างเธอเนี่ย ในเกมสวยขนาดเนี้ยเธอเติม point ไปเท่าไหร่เหรอ แล้วในชีวิตจริงน่ะ ตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างแล้วล่ะ
ฉันเติม point ไปสัก2,000ได้แล้วละมั้ง แต่เรื่องนั้นน่ะ ฉันไม่สนหรอก ในเมื่อชีวิตจริงมันห่วยแตกอยู่แล้วอะมันจะแย่เพิ่มไปอีกยังไงฉันก็ไม่แคร์หรอก อยู่ในโลกเกมเนี่ยยังจะดีสักกว่าเยอะเลยอะตอนเนี้ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆอะฉันก็แทบไม่ออกจากเกมไปเลยด้วยซ้ำชีวิตจริงของฉันน่ะแค่รักษาเอาไว้ไม่ให้มันตายก็พอแล้วล่ะ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอ
เธอเองก็อย่าทำแบบพวกเราล่ะ มันไม่ดีหรอก อย่าไปเติม point จากชีวิตจริงมากเกินไป
โหเธอเป็นผู้เตือนคนอื่นนะเพราะคนเก่งเพราะคนเติมมากสุดในเซิร์ฟ <laughs>
ตัวฉันเองจะเติมครั้งสุดท้ายแล้ว เพื่อจะเอา point ไปตีดาบลงไปปราบบอสที่ใหญ่สุดในเกมนะ
ถึงแม้ว่าวินจะเตือนหมิวแต่ก็ได้แค่เตือน หลังจากนั้นหมิวก็ตัดสินใจเติม point ในเกมเพิ่มไปอีก 1,000 point เพื่อจะปรับหน้าตาตัวเองและซื้อ item ต่างๆในเกมเพิ่ม เธอเห็นด้วยกับความคิดของสวยว่าโลกแห่งความจริงนั้นมันไม่จำเป็นแล้ว หลังจากนั้นหมิวกับวินก็เดินคู่กันในเกมทุกวัน ทั้งคู่ตัวติดกันพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆเรื่อง จนทั้งคู่ก็แต่งงานกันในเกมนั่นเอง ตอนนี้ทั้งคู่เป็นคนรักกันในเกม แต่โลกแห่งความจริงนั้นทั้งสองยังไม่เคยพบกันเลยด้วยซ้ำ แค่ว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับหมิวก็คือ ร่างกายในชีวิตจริงของเธอนั้นย่ำแย่หนักมากแล้ว หมิวเลือกที่จะไม่ออกไปไหน เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ตอนนี้เธออยู่ในเกมวันหนึ่งแทบจะ 24 ชั่วโมง แทบจะไม่ออกจากเกมมาเลย แต่แล้ววันหนึ่งวินก็หายไป
เอ๊ะวินหายไปไหนนะ
และหมิวจึงไปถามสวย ก็คงจะไปล่าบอสละมั้ง เห็นเขาตีดาบสำเร็จแล้วนี่ แต่หลังจากนั้นก็หายไปเลย ไม่เห็นเหมือนกันน่ะ
เหรอคะ แล้วจะไปตามได้ที่ไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าไม่อยู่ในเกมก็อาจจะเพราะเกิดเรื่องไม่ดีกับตัวจริงของเขา ก็คงจะอาการหนักแล้วล่ะวินน่ะ เขาทุ่มเทกับโลกของเกมนี้มากกว่าใครเลยนะ เขาเติม point เป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเลยล่ะ มิวเป็นห่วงวินมาก เธอเคยได้ที่อยู่ของเขามาจากการพูดคุยกัน มิวใส่แมสปิดหน้าแล้วไปตามหาวินที่บ้านของเขา
ขอโทษนะคะ นี่บ้านของวินใช่ไหมคะ
ใช่จ้า แต่วินไม่อยู่จ้า
แล้ววินไปไหนเหรอคะ
วินป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลจ้า
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวเลย มิวรีบขอที่อยู่และตามไปที่โรงพยาบาลทันที มิวบอกกับครอบครัวของวินว่าเป็นเพื่อนที่โรงเรียน ทุกคนแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็ให้มิวเข้าเยี่ยม มิวตกใจเมื่อเห็นว่าวินตัวจริงนั้นต่างจากในเกมมาก และเขายังเป็นเด็กที่น่าจะอายุน้อยกว่าเธออีกด้วย
ก็ไม่แปลกหรอกนะ ในเกมเราจะเป็นอะไรก็ได้
แม้ว่าตอนนี้สุขภาพของหมิวนั้นจะไม่ดีนัก แต่อาการของวินนั้นหนักกว่ามาก เธอมาเยี่ยมวินทุกวัน โดยที่ระหว่างนี้ไม่ได้เข้าไปเล่นเกมอีกเลย เวลานั้นผ่านไปหลายเดือน วินค่อยๆดีขึ้นจนเกือบเป็นปกติ ส่วนหมิวนั้นก็กลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เพราะทั้งสองไม่ได้เข้าเล่นเกมนั้นเลย รวมถึงอุปกรณ์เครื่องเล่นที่ได้มาก็ส่งคืนไปแล้ว ตอนนี้ทั้งคู่ไม่ต้องการออกจากโลกความจริงแล้ว ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้มีอะไรดีเด่นกว่าคนอื่น แต่ตอนนี้ทั้งคู่ได้สิ่งที่มีความหมายมากกว่านั้นก็คือ มิตรภาพและความรักนั่นเอง ทั้งคู่เป็นแฟนกันในชีวิตจริง นานๆเข้าทั้งสองก็คิดถึงเพื่อนในเกมอย่างสวยเหมือนกัน แต่ก็ได้แต่ภาวนาว่าสวยคงจะรู้ตัวและออกจากเกมนั้นได้ทันเวลาก่อนที่จะสายเกินไป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า